พระสมเด็จวัดระฆังรุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปด ปีครบชุดนะครับองค์นี้นะ นี่มาพร้อมกระดาษนะพร้อมกล่องนะครับ อ่าองค์นี้มีความพิเศษยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ มาพร้อมกล่องเดิมๆนะกล่องสมบูรณ์นะครับ ตัวหนังสือใส่ปิ๊งนะครับ นี่ด้านหน้าโอ้โหมีความสวยงามมากนะครับองค์พระนะครับ นะครับโอ้เส้นพระทิพย์ชัดเจนนะครับข้างหน้าเป็นบล็อกจัมโบ้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ มีคราบแป้งคราบมวลสารปรากฏให้เห็นชัดเจนนะครับไม่แก่ปลาชัดเจนนะครับ นี่องค์พระผิวตึงๆนะครับพลิกดูด้านหลังนะครับ นี่ รูปเหมือนสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ คราบสีผึ้งปรากฏให้เห็นนะครับ บล็อกนี้เป็นบล็อกกรรมการนะครับเนี่ย เห็นไหมมีคราบแป้งอยู่นะครับ เป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับ พระที่จัดสร้างโดยวัดระฆังนะองค์นี้เป็น พิมพ์พระประธานนะครับ องค์เดียวครบชุดนะครับ สวยงามมากนะครับ มาพร้อมกล่องกากกระดาษนะครับ